ปือมั่งเลยไปลงอย่างอย่างช่วยเลยครับน้อง รอกินยาเนี่ย <coughs> ปีเพิ่งได้ยามากันก็ ดูแลตัวเองดีๆนะคะที่รักได้ค่ะที่รักน้องหอม อร่อยมากเลยกินข้าวกับแกงจืดมาดู แกงจืดแกงจืด ตึงอ่ะปัดเป็ด เอาทำไมด้วยนะ อยู่ รู้จักน้องเดียไหมน้องเดียได้หรอ น้องเดียได้ เก่งเลยเก่งจืดเก่งเป็ดน้อง เก่งเป็ดอืม ร้อยตาย ปัดเป็ดปลาดุก เดี๋ยวกินข้าวเสร็จต้องกินยา กินข้าวมากๆนะคะโอเคค่ะผู้จัดการร้อยจริงผู้จัดการกู กูโตติดตายเหรอ เกลียดอะไรเพลง เพลงวิจิตร เพลงไอ้เหลือเพลงเพลงไอ้เหลือเพราะมัน เพลงโลกกันทำให้โลกเกลียดไว้หนังปอกแต่เดี๋ยวไปแล้วก่อน กินข้าวไปมั่งไปดูกินข้าวมามานี่ หายไปไปที่รักน้องน้ำเพชรขอบคุณครับขอบคุณจากใจเลยนะขอบคุณทุกคนเลยอย่าลืมให้ให้กำลังใจคนอื่นกันไม่ใช่ให้กำลังใจพี่คนเดียวนะ คนอื่นต้องน้องต้องไปให้กำลังใจกันยังไงเขาได้มีกำลังเลขกำลังใจสู้ๆ ถึงกับโควิดมันได้ให้ อาการดีขึ้นไหมอาการดีกับกินข้าวได้มาก รู้สึกว่ากินข้าวได้ หลายคำ อืม แต่ก่อนที่แรกๆเสียดกินได้ไม่ลงพอได้ พอได้คำปรึกษาจากคนนู้นคนนี้ คนนี้ว่าใจเย็นคนนั้นว่าใจเย็น อย่างชัวพอเอาคนจริงเออมันอย่างชัวจริงเลยเราทำตามที่เขาบอกนะ อืม พักผ่อนมากๆนะครับห้องนี้ต้องให้สะอาดเลยกับน้อง ยายมีเทศกะยะน้องดับไว้เลย ทุ่งกะยะในตลาดทุกหมดนะ มีปีไม่ได้แจงนะสมมติถ้าเป็นอย่างนี้ ก็คือ ทุ่งหญ้าเนี่ยไว้เก็บหญ้าให้ทำให้สตั้มปือก็ได้ให้ห้องสะอาดนะถึงกับกินข้าวมากๆกินน้ำมากๆน้ำอุ่น นะถึงกับกินยาตามที่หมอสั่งกินเลยน้องไอ้เจอพี่นะครับ น่าเอ็นดูจังทีหลักน้อง อย่าว่าไงคะน้องซาร่า ให้ตุ้ยเป็ด <coughs> มึงกล้ามาเลยน้อง เธอกังลา ปีอยู่ล้อแมวนี่ปีใส่ฟิลเตอร์ ไอ้จ้าทางล่าง ต้องวัดออกซิเจนไหมอ๋อของผมไม่ไม่ต้องครับไม่ต้องวัดออกซิเจนนะ พอพอผมบิดดีขึ้นแล้วตอนนี้ นี่ยังชัวร์ขึ้นแล้วครับ ไปโรงพยาบาลน้องไปโรงพยาบาลเลยถ้าว่าใครเป็นนั่นนะ ไปไปไปตามก็เลยว่าเออวิธีการถ้าเราติดแล้วเราทำปือไปโรงพยาบาลเลย นะ กินข้าวมากๆเลยครับน้ำหมดไปสี่ขวดแล้ว กินข้าวได้มากเลยครับ <laughs> น้ำหมดไปสี่ขวดเลยร้อยจริงพี่เต้ พี่เต้ เดี๋ยวก็โทรมาต่อเช้าแล้วเรากินข้าวก่อน <laughs> กินข้าวมั้งพี่เต้ พี่เต้สุดยอดกันแกไม่เคยได้ฟังนะอ่านมาก พี่นั้นดีขึ้นยังดีขึ้นเลยครับน้องดีขึ้นนิดนึงเลยพี่รักษาตัวที่บ้านนะครับ ตอนแรกพี่เครียดเครียดอยู่เหมือนพี่ทำไรไม่ถูกเหมือนน้องเอ้ยจริงๆอืม ตึงก็พอมาพี่ฟังจากจากเตือนน้องคอมเมนต์นู่นคอมเมนต์นี่พี่ก็เอาไปอ่านตึงเอาไปเปิด Google อีกที เอาเปิด Google อีกทีมาทำเปิดทำเปิดกันอย่างดีขึ้นเนาะ Google มีจะเป็นประโยชน์เลย นะ ว่าที่ศาสตราจารย์ย้ำด็อกเตอร์ว่าเตอร์ทำไง กินข้าวมามาอีกนะเก่งไรเวอร์เก่งปลาดุกครับปีว่าว่าร้อยที่วิบูล ว่าร้อยที่อะไร ว่าที่ร้อยตีวิบูลหัวบุตร กินข้าวกับพี่บีเบา มาเลยปาดกัดเป็ดปลาดุก คนที่นักว่าจายกับคนที่นักว่าจริงๆมันมันคนที่นักว่าเราเราเราให้เตียงคนที่นักว่าก่อนว่าแต่ว่าเรา เราคิดว่าเออเราตัวเราไปแบบยังไม่นักที่เราก็หลักมารักษาตัวที่บ้านว่า แต่ถ้าว่าคนที่นักจริงๆก็คือให้ให้ให้เตียงเขาตาหนุ่มเออจริงๆ เออ ให้ให้เขาได้มีชีวิตอยู่แล้วปีเป็นคนปีเป็นแม่นปีทำความดีมาทั้งนั้นเหรอจริงแต่ปีเป็นคนกล้ารู้นะน้องใหญ่ อืม ถึงพี่จะการอุ่นแต่พี่ไม่ไม่รู้จะตามไม่ไหล การอุ่นเปลดล่ะป่านนี้โจปิน โจปินเนี่ยอย่าได้กูก่อน ได้ไม่ลงหมดตอนนี้กินข้าวก่อนอืม พี่เห็นข้อความของทุกคนครับพี่ก็มีกำลังใจแต่น้องอย่าลืมให้ คนที่มีความรู้นะครับอย่าลืมให้ อย่าลืมให้ความรู้คนอื่นคนที่เป็นนะน้องนะให้ก็ไปนะได้บุญทำบุญนะน้องนะเชื่อพี่เวลีกูดเลย นะน้องมีประโยชน์น้องมีความรู้ในการเรื่องรักษาตัวโควิดเลยแม่น้องให้เดียวน้องก็ไปบอกคนที่ว่าเป็นนั่น เออน้องไปบอกคนที่ว่าเป็นนั่นให้เขาทำแบบนี้ให้เขาทำแบบนี้นะซึ่งเขาอาการจะดีขึ้นเขาจะขอบคุณน้องมากๆเลยพี่บอกตรงๆ <coughs> ให้เราไปเที่ยวทะเลกันนะจัดไปเวทีครับอืม จัดไปเลยผมจัดไปเลยกันทะเลพอให้ปั๊บตึงอ่อยยืนเนี่ยไปเล่ทะเลตุ้งว้าว โควิดสิบเก้ายัดแม่งโดนตุ้มเล่ไอโอมิครอนใช่ไหมตู้ตู้ ถ้าเรายิงอ่อนแอร่างกายเราจะอ่อนแอแต่ถ้าเราเข้มแข็ง ร่างกายเรามันก็ต้องเข้มแข็งหน้าของหน้าปีบอกตรงปีไม่ใช่ว่าเป็นคนมีความรู้ได้แต่คือปีอยากบอกไอ้ไอ้น้องกว้างกันถูกไหมอืมตัวอืม ไอ้ปีขาดอุ่นนี้ตั้งแต่วันนี้ไม่ไม่ไม่เจอได้นะอืม มายินมาหัวลุยนะ กินน้ำอุ่นมากๆเลยเนาะ การน้ำร้อนต้องมีไว้ที่บ้าน การน้ำร้อนหม้อหุงข้าวปั๊บปักสามตา นะซื้อน้ำขิงมาอุ่นต้มในหม้อหุงข้าว ต้มในหม้อหุงข้าวปั๊บพอกินปั๊บยังชัวน้องเชื่อพี่จ้ะปักพอในเพียงพอ นอนไปเลยอืม กินยาให้ตรงเวลา สองทุ่ม เมื่อกินยาสองทุ่มกลับไปกินอีกทีหนึ่งป่าได้ตีห้าไหมยาที่หม้อให้มา ยาที่รักษาโควิดปักพอในเพียงพอนะนะกินข้าวให้อิ่มเลยแต่การนอนอาบน้ำซาอัวแปรงควัน โอเคนะ ไม่ปือปีตามน้องไม่ติดไม่ปือสักวันน้องติดน้องจำคำปีเลยน้องตั้มตามปีนี้น้องให้แน่นอนอืมไม่ได้ตัวเจ้าเหยียดไม่เหมือนเดิมนะกูไม่ใช่โยโยโย น่าจะไม่เลยครับน้อง ปีดีใจมากนะปีบอกตรงว่าปี ที่ปีให้นะน้องนะปีให้แล้วก็จากคำแนะนำของใครไล่คนที่แนะนำให้ปีตั้มบรรนูแนะนำให้ปีตั้มอันนี้คุยปีก็คุ้นจากใจเลยครับปียกมือไหว้เลย นะครับปีก็ขอบคุณมาก นะแล้วก็ปีก็ค่อยเจริญเจริญน้องเออที่ว่าน้องบอก เออ ยืมหูตากเด็ดวันเดียวนี้เออมาเอามาอืม ปั๊มอยู่อู้กูทุ่มอยู่ใจ <coughs> ขอให้หายไวๆค่ะที่รักของน้องหายไวๆนะครับ ของน้องครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับ หน้าปีก็เริ่มนั่นแหละวันนี้ ที่ตรวจเลยปียาเลยปีจัดจัดไว้เรียบร้อยเมื่อหมอให้ยาเมียน้องตั้งมันสักเต็บเลยนะน้องนะน้องมาเลยไปนี่เลยนะ น้องเลยด้วยว่ายาเขาให้ยาแล้วมามั่ง ยาแก้รักษา โควิดยาแก้ไอยาป้าล่ายาแก้ปวดหัวนั่นนั่นน้องซื้อมา ให้เม็ดเลยไอ้ใครก็ได้ซื้อมาให้เออแต่อย่าให้เขาเข้ามากันให้เขา โยนตามประตูก็ได้เส้นตามประตูก็ได้มาถึงเราก็เอามากินอืมกินเก่งเสือปีให้ กินให้หมดก่อนนะคอยแรงเออช่วงเวิร์กกูจำได้มั้งอืมเดี๋ยวว่าว่าคนกวยน้ำเลย เอาละปีก็มีได้มาปีการอาการดีขึ้นเลยครับนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เป็นห่วงปีนะแล้วก็ปีก็อยากเดี๋ยวปีก็อยากกินข้าวเสร็จไปกินยาแล้วงานนอนพักผ่อนก่อนโอเคบายบายครับผมสวัสดีครับ